พระเจ้าของอับราฮัม คือพระเจ้าของข้า พระเจ้าของโยเซฟ คือพระเจ้าของข้า ผู้ทรงเรียกโมเสส คือผู้ทรงเรียกข้า ผู้ทรงนำโยชูวา คือผู้ทรงนำข้า ยาเวห์พระเจ้าผู้ช่วยอิสราเอลให้รอดพ้นภัย สัตย์ซื่อและยังคงทำการทรงเป็นพระเจ้าของข้า แยกทะเลให้ข้าเดินเหยียบศัตรูพินาศไป ยาเวห์ ยาเวห์ทำลายกำแพงเยริโคชัยชนะเป็นของพระองค์ยาเวห์ ยาเวห์ พระเจ้าที่ดาวิดสรรเสริญ คือพระเจ้าของข้า พระนามเหนือกว่าพระใด คือพระเจ้าของข้า ยาเวห์พระเจ้าผู้ช่วยอิสราเอลให้รอดพ้นภัย สัตย์ซื่อและยังคงทำการทรงเป็นพระเจ้าของข้า แยกทะเลให้ข้าเดินเหยียบศัตรูพินาศไป ยาเวห์ ยาเวห์ทำลายกำแพงเยริโคชัยชนะเป็นของพระองค์ยาเวห์ ยาเวห์แยกทะเลให้ข้าเดินเหยียบศัตรูพินาศไป ยาเวห์ ยาเวห์ทำลายกำแพงเยริโคชัยชนะเป็นของพระองค์ยาเวห์ ยาเวห์
เอเมนครับ ขอบพระคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเยซูเจ้า ขอให้พระคุณความรักพระเมตตาสันติสุขความชื่นชมยินดีในพระผู้เป็นเจ้าดำรงอยู่ท่ามกลางพี่น้องทั้งหลายนะครับขอให้พระคำของพระองค์กระทำให้เราทั้งหลายมีชีวิตชีวาในเช้าวันนี้ท่ามกลางยุคที่มืดมิดขอให้เราทั้งหลายเปี่ยมล้นด้วยสันติสุขของพระผู้เป็นเจ้าเอเมน พระคำในเช้าวันนี้นะฮะดาเนียลบทที่สองข้อที่สามสิบห้า ได้บอกกับเราว่าแล้วส่วนเหล็กดินเหนียวทองสำริดเงิน และก็ทองคำก็แตกเป็นชิ้นๆพร้อมกันกลายเป็นเหมือนแกลบจากลานนวดข้าวในฤดูร้อน ลมก็พัดพาเอาไปทั่ว จึงหาร่องรอยไม่พบอีก แต่ก้อนหินที่กระทบปฏิมากรนั้นกลายเป็นภูเขาใหญ่จนเต็มพิภพ ยอห์นบทที่สามข้อที่ยี่สิบเก้า ท่านที่มีเจ้าสาวนั้นแหละคือเจ้าบ่าว เพื่อนเจ้าบ่าว ที่ยืนฟังเจ้าบ่าวก็ชื่นชมยินดีอย่างยิ่งเมื่อได้ยินเสียงของเจ้าบ่าวเพราะฉะนั้นความปิติยินดีของข้าพเจ้าจึงเต็มเปี่ยม เอเมน ขอบพระคุณพระเจ้า น้องที่รักทั้งหลาย ใน วันนี้ฮะเรา ได้เห็นถึงการที่พระองค์ทรง นะครับประกาศพระกิตติคุณนะ แห่งอาณาจักรของพระองค์นะครับซึ่งในมัทธิวได้พูดถึงพระเยซูเจ้านะฮะ ได้ตรัสถึงอาณาจักรที่จะมาถึง นั้นเองคริสตจักรในวันนี้ก็คือการที่ เหมือนกับยอห์นบอกว่า พระคริสต์ต้องใหญ่ขึ้นข้าพเจ้าต้องน้อยลง แต่ใหญ่ขึ้นในด้านหนึ่งก็คือในด้านชีวิตของพระเจ้าก็เพิ่มพูนขึ้น นะครับมีการปกครองของพระเจ้า ให้พระเจ้าทรงเป็นหนึ่ง นะครับแล้วก็ในด้านหนึ่ง ในชีวิตก็คือชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าที่เราได้ต้อนรับนะเมื่อบัพติศมาเข้าสู่อาณาจักรนะแห่งพระบุตรที่รักดำเนินชีวิตในท่ามกลางพระนิเวศคริสตจักรของพระเจ้านะพระคริสต์ผู้นี้ก็กลายเป็นส่วนหนึ่ง นะครับเป็นศูนย์กลางของเรานะครับในด้านหนึ่งก็คือพระองค์ทรงมีพระวิญญาณที่เติมเต็มเราเพื่อเราจะกลายเป็นอาณาจักรของพระเจ้านะคริสตจักรของพระเจ้าก็เพิ่มพูนมากมายท่ามกลางแผ่นดินโลกนี้นะครับผ่านการที่พระองค์ทรงเทพระวิญญาณของพระองค์นะในวันเพนเทคอสต์และก็พระคริสต์ผู้นี้ฮะ ไม่ได้เป็น เพียงแค่คริสตจักรเท่านั้นนะครับแต่ว่าพระองค์เป็นอาณาจักรของพระเจ้าด้วย นะครับจึงพระองค์จึงเป็นศูนย์กลางของทุกเรื่องราวนะครับทั้งคริสตจักรและอาณาจักรของพระองค์นะครับก็คือพระองค์ต้องการขยายใหญ่ขึ้น ในผู้เชื่อก็คือเหมือนเหมือน ทูตเปาโลไม่ใช่ข้าพเจ้าที่เป็นอยู่เป็นอยู่ก็คือพระคริสต์ใช่ไหมนี่คือกลายเป็นอาณาจักรของพระคริสต์นะเต็มไปทั่วแผ่นดินโลก แล้วก็ ก่อนอื่นฮะพระคัมภีร์เนี่ยได้ได้พูดถึงการที่ อาณาจักร ในมัทธิวใช่ไหมบทที่สี่นะได้นำเสนอถึงอาณาจักรนะครับนำเสนอคริสตจักรด้วย นะครับแล้วก็มีการ ปรากฏในการดำเนินชีวิตนะครับในท่ามกลาง นะขอบเขตอันศักดิ์สิทธิ์นี้ในท่ามกลางอาณาจักรของพระองค์นี้ผู้เชื่อที่ต้อนรับนี้ก็ได้ต้อนรับ อาณาจักรของพระองค์และชีวิตของพระองค์ก็คืออาณาจักรแล้วก็ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์นะครับชีวิตที่บริสุทธิ์ของพระองค์ก็คือชีวิตที่ก่อกำเนิดคริสตจักรสามารถก่อกำเนิดคริสตจักรคริสตจักรได้ผ่านการที่เราทั้งหลายต้อนรับพระองค์ นะนั่นก็คือการเติบโตนะครับคริสตจักรจะเกิดขึ้นได้ก็ขึ้นอยู่กับการเติบโตนะครับของผู้คนด้วยนะอาณาจักรก็เป็นขอบเขตหนึ่งใช่ไหม นะครับซึ่งมีชีวิตมีการเคลื่อนไหวและมีการปกครองมีการควบคุมของพระเจ้ามีการ ดูแลของพระเจ้ามีการประทานชีวิตของพระเจ้านะครับตามพระประสงค์ของพระองค์เป็นขอบเขตอาณาบริเวณนะครับที่พระองค์ทรง ดูแลนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าอาณาจักรนะครับพระกิตติคุณก็ทำให้เราเห็นว่า พระองค์ทรง นำนะชีวิตของพระองค์ มาเพื่อตัวของเราเองนะครับเพื่อต้อนรับอาณาจักรแล้วก็ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ที่พระองค์ทรงประทานหรือชีวิตอันบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงประทานนั้นทำให้เรามีขอบเขตที่ กำเนิดนะคริสตจักรของพระเจ้าเหมือนในสองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อที่สิบใช่ไหมได้ได้ให้เรามองเห็นแล้วก็อาณาจักรก็คือเป็นความ สามารถที่พระวิญญาณของพระองค์นะครับซึ่งเป็นพระวิญญาณแห่งความจริงนะทำกระทำให้สำเร็จนะครับผ่านการที่พระองค์ทรงตรัสนะว่าอาณาจักรของพระองค์จะมาถึง เราต้องอธิษฐานใช่ไหมให้แผ่นดินของพระองค์หรืออาณาจักรของพระองค์มามาครอบครองสวรรค์เป็นอย่างไรให้เป็นอย่างนั้นบนแผ่นดินโลกนี้ นะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราทั้งหลายเป็นผู้เชื่อนะครับเราทั้งหลายเนี่ยเห็นตามสิ่งที่พระประสงค์ของพระองค์นะที่จะเป็นจริงนะครับนี่คือความเที่ยงแท้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตรัสในมัทธิวนะบทที่สี่บทที่ห้าแล้วก็สิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่เป็นหลักฐานนะแล้วก็เป็นสิ่งที่แท้จริงที่อาณาจักรแห่งสวรรค์ของพระเจ้าเนี่ยก็คือเป็นสาระ ของการที่เราทั้งหลายมีชีวิตท่ามกลางพระนิเวศเหมือน สดุดีของดาวิดบทที่ยี่สิบสามใช่ไหมข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระองค์สืบไปเป็นนิจนี่คือชีวิตที่ปราศจาก สิ่งที่เจือปน นะครับดังนั้นเองนี่ก็คือสิ่งที่เป็น สิ่งที่เป็น ความแท้จริง นะครับคริสตจักรนะครับก็คือ สถานที่ ที่พระองค์ทรงกำหนดแม้ว่าจะสิ่งเลวร้ายเข้ามาคริสตจักรก็ยังคงเป็นคริสตจักรนะครับเนื่องจากชีวิตนี้ก็ก่อกำเนิดคริสตจักรพระเจ้า พระองค์ทรงพระเยซูเจ้าทรง เป็นผู้ที่ ตายเพื่อได้มาซึ่งคริสตจักร นะครับจึงตาย นะครับ แล้วก็ถูกข่มเหงถูก ดูหมิ่นเหยียดหยามเพื่อได้มาซึ่งคริสตจักรของพระเจ้าบนแผ่นดินโลกนี้ คริสตจักรก็แปลว่าเอเคเซียใช่ไหมภาษากรีกเอเคเซียก็คือเป็นการถูกแบ่งแยกนะไว้ให้เป็นของพระองค์ นะครับผู้คนแบ่งแยกเป็นของพระองค์เติบโตขึ้นมานะครับมีชีวิต ของพระเจ้าเพิ่มพูนขึ้นเหมือนยอห์นได้กล่าวไว้เมื่อเพิ่มพูนขึ้นอาณาจักรของพระเจ้าก็คือคริสตจักรก็ก่อกำเนิดขึ้นนะมีผู้เชื่อรอดในครอบครัวนะครับรอดทั้งตระกูลอย่างเงี้ยก็มีนะในในหลายๆครั้งเราเห็นในพระคัมภีร์กิจการใช่ไหม เอเมนนะครับนี่คือสิ่งที่พระองค์เล็งถึงว่าจะแผ่ขยายเป็น พลไพ่ของพระองค์ขยายใหญ่ขึ้นนะครับและอยู่ในชีวิตแห่งขอบเขตอันศักดิ์สิทธิ์นี้ในการดำเนินชีวิตที่ ท่ามกลาง นะครับการปกคลุมของพระองค์ปกคลุมฝ่ายสวรรค์นะครับท่ามกลางพระนิเวศของพระเจ้า นั้นเองขอบพระคุณพระเจ้านะพี่น้องที่รักทั้งหลาย ผู้เชื่ออย่างเรานะไม่ใช่แค่ดำเนินชีวิต ใน การดำเนินชีวิตในอาณาจักรเพื่อที่จะมี โครงการของพระเจ้าได้ อย่าง ปกติ แต่ว่าเราทั้งหลาย ต้องรู้นะว่าผู้เชื่ออย่างเราไม่ได้ดำเนินในแค่นี้ใน อาณาจักรหรือคริสตจักรย่อมๆที่ถูกก่อสร้างโดย มนุษย์นะครับแต่ว่าเราทั้งหลายนะครับซึ่งเป็นผู้เชื่อจะต้อง กลายเป็น อาณาจักรอาณาบริเวณของพระเจ้าซึ่งสามารถที่จะอธิษฐานเหมือนยาเบสใช่ไหมยาเบสอธิษฐานให้ แผ่นดินของเขาเนี่ยแผ่ขยาย นะครับนั่นก็คือสิ่งที่พระเจ้านี่ต้องการนะครับดังนั้นเองเนี่ยวันนี้ขอบเขตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ต้องเพิ่มพูนนะครับผ่านเรา และดาเนียลเนี่ยบทที่สองข้อที่ สามสิบห้าได้ได้พูดถึง การที่มี สิ่งต่างๆนะเราเห็นนะนะ บทที่สามสิบห้าเนี่ยนะครับซึ่งได้พูดถึงการที่ ก้อนหินใช่ไหม ก้อนหิน สู่ภูเขาใหญ่ จากก้อนหินกลาย มารวมกันกลายเป็นภูเขาใหญ่ นะครับนี่ก็คือ หมายถึงว่าคริสตจักรของพระเจ้านะชีวิตของเราก็ต้องเพิ่มพูนด้วยพระเจ้า นะครับคริสตจักรก็ต้องเพิ่มพูนและก็มีการแผ่ขยายออกไป นะครับเพิ่มจำนวนมากขึ้น นะครับนี่คือข้อเท็จจริงที่พระองค์ทรงเปิดเผยไว้อย่างชัดเจนในยอห์นบทที่สาม และข้อที่สามสิบก็กล่าวโดยชี้ถึงว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ย พระองค์ทรงเป็นผู้ที่เพิ่มพูนขึ้นนะครับแล้วก็ เจ้าสาวเนี่ยนะครับก็มีมากขึ้น นะครับ ก็คือ ในบทที่สามแล้วก็ข้อยี่สิบเก้านี้ก็บอกว่าท่านที่มีเจ้าสาวนั่นก็คือเจ้าบ่าว นะครับดังนั้นเองพระเยซูคริสต์เจ้าก็จึงเพิ่มพูน นะครับแล้วก็การเพิ่มพูนตรงนี้ นะครับก็คือเจ้าสาวของพระคริสต์นะครับดังนั้นเองเนี่ยวันนี้ เราเองนะเป็นการที่ เพิ่มพูนของพระองค์พระกิตติคุณ นะแห่งอาณาจักรของพระองค์ก็ได้พูดถึงในมัทธิวมากมายฮะพระองค์มาประกาศพระกิตติคุณแห่งอาณาจักรก็คือพระองค์ต้องการครอบครองนะคนของพระองค์ครอบครองทุกสิ่ง นะครับแล้วแล้วเอวาเนี่ยพี่น้องดูในในการที่พระองค์ทรง ให้มา อยู่กับอาดัมใช่ไหมแล้วเป็นการครอบครองแล้วคือเป็นเจ้าสาวเจ้าสาวก็คือสามารถที่จะมีลูกหลานมีการเพิ่มทวีคริสตจักรเหมือนกันนะในวันนี้มีต้องมีการเพิ่มพูน นะ มีการเพิ่มพูนในด้านชีวิตแล้ว นะพอเราเรียนรู้พระคำเราก็มีชีวิตที่เติบโตขึ้น นะครับสมกับดำเนินชีวิตในอาณาจักรของพระเจ้าในขอบเขตของพระเจ้าในด้านการปกครองในด้านชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็กลายเป็นขอบเขตที่นิรันดร์ของพระเจ้าเราได้รับชีวิตนิรันดร์ของพระเจ้า ก็เป็นอาณาจักรของพระองค์นะครับเหมือนในคำอุปมาที่พระเยซูเจ้าเนี่ยทรงเปิดเผยในในมาระโกบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบหก ถึงยี่สิบเก้าใช่ไหมได้เปิดเผยว่าอาณาจักรของพระเจ้าเนี่ย เป็นการที่เหมือนผู้ที่ไปหว่านเมล็ดพันธุ์ นะครับเมล็ดพืชนะครับตกลงไป นะเป็นเหมือนชายคนหนึ่งไปหว่านเมล็ดพืชลงไปเมล็ดพืชชนิดนี้ก็คือ เหมือนกับหว่าน หว่านพระองค์นะครับหว่านพระคำ ก็คือหว่านพระเยซูเจ้า นะครับแล้วก็ ผู้ผู้คนทั้งหลายเนี่ยก็ได้ต้อนรับเมล็ดพันธุ์ ดินแต่ละชนิดเนี่ยแต่ละคนเนี่ยได้ต้อนรับ ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์นี้นะคือชีวิตอันบริสุทธิ์ของพระเยซูเจ้าก็ไปผ่านพระคำไปผ่านผู้ประกาศ พระกิตติคุณแห่งอาณาจักร ถ้าเราดูตามตาม อุปมาแล้วเนี่ยนะครับซึ่งเมล็ดพันธุ์เนี่ยก็มีการเติบโตแตกหน่อเติบโตใช่ไหมนะครับเกิดผลสุกงอม แล้วก็มีการเก็บเกี่ยวในข้อที่ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ตั้งแต่เวลาที่พระเยซูเจ้าเนี่ยเสด็จมาหว่าน พระองค์ก็หว่านพระองค์เองด้วยฮะนะหว่านพระวิญญาณ นะหว่านพระวิญญาณก็เก็บเกี่ยว พระวิญญาณใช่ไหม นะครับอาทูตเปาโลบอกนั่นก็คือหว่านลงดินสภาพมนุษย์ก็คือสภาพเป็นดิน แล้วก็สภาพการเพิ่มพูนการเติบโตนะครับ สุดท้ายก็คือเพิ่มพูนเป็นเหมือนภูเขาใหญ่เติมเต็มทั้งแผ่นดินโลกนี้ก็กลายเป็นอาณาจักรที่นิรันดร์ของพระเจ้า นั่นเองเนี่ยพระคัมภีร์จึงบอกว่าพระกิตติคุณของพระองค์จะไปสุดปลายแผ่นดินโลกนะครับเราควรที่จะนะครับมองเห็นในเรื่องนี้นะฮะว่า เราเราต้องกลับใจนะ เราต้องกลับใจเสียใหม่นะ เพื่อ ได้รับ การอภัยไม่พอฮะ ไม่เพียงเพื่อแค่นั้นนะนะครับ เราต้องมีสันติสุขของพระเจ้านะครับในชีวิตนี้ นะครับเรา มีสันติสุขของพระเจ้าเราต้อง กลับใจใหม่นะครับถ้าเราไม่มีสันติสุขของพระเจ้าในท่ามกลางดำเนินชีวิตในพระเจ้าดำเนินชีวิตในท่ามกลางพระนิเวศท่ามกลางคริสตจักรของพระเจ้าเราไม่มีสันติสุขเราก็ต้องกลับใจใหม่ เราต้องกลับใจเสียใหม่เห็นว่าอาณาจักรฝ่ายสวรรค์เนี่ย ก็คือ ต้องการให้ผู้คนทั้งหลายกลับใจใหม่นะฮะรับส่วนอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้านะครับสันติสุขของพระองค์ครอบครองเรานะแล้วก็ ผู้คนทั้งหลายเนี่ยนะผู้เผยชนะแล้วก็ผู้ที่มีของประทานก็ประกาศพระกิตติคุณ ถ้อยคำ ของพระเจ้าแล้วก็ พระองค์ก็บอกว่าจงวางใจนะจงกลับใจนะจงกลับใจใหม่นะครับเพราะว่าอาณาจักร ของพระเจ้าใกล้เข้ามาแล้วนะมัทธิวบทที่สามข้อที่สองใช่ ซึ่ง ไม่เพียงแค่ยอห์นนะพูด ยอห์นผู้ให้บัพติศมาก็พูด อยู่ก็จริงนะแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ได้ตรัสเหมือนกันถ้อยคำเดียวกันนะครับซึ่งพระองค์ก็ตรัสในบทที่สี่ข้อที่สิบเจ็ดนะ ในซึ่งในยุคพระสัญญาใหม่เนี่ยเมื่อพระเจ้าทรงนำ นำพระกิตติคุณนะแก่มนุษย์พระองค์ก็ทรงนำเสนอพระกิตติคุณที่เป็นเป้าหมาย นะครับซึ่ง เป็นสิ่งที่สูงส่งนะครับ ซึ่งเป็นเป็นสิ่งที่พระองค์ประสงค์นะครับให้เราบังเกิดใหม่และผู้เป็นเจ้าเนี่ยก็ตรัสว่าถ้าผู้ใดไม่บังเกิดใหม่ผู้นั้นจะ เห็นอาณาจักรของพระเจ้าไม่ได้ ใช่ไหม แล้วก็ในยอห์นบทที่สามข้อที่สามเนี่ยจุดประสงค์เลยฮะพี่น้องที่รักทั้งหลายนะการบังเกิดใหม่ก็คือสามารถที่จะเข้าสู่อาณาจักร เอเมนครับถ้าถ้าวันเนี้ยนะจะมีชีวิตเป็นอยู่ในอาณาจักรอยู่ในท่ามกลางคริสตจักรท่ามกลางพระนิเวศเหมือนกษัตริย์ดาวิดได้เปิดเผย ข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศเนี่ยสืบไปเป็นนิจ ตลอดวันคืนเนี่ย ซึ่งพระเจ้าเนี่ย ให้เรา สามารถสำรวจนะว่า จะต้องมีชีวิตที่ อย่างไร ถ้าเรามีชีวิตนอกเหนือจากชีวิตของพระเจ้าต้นกำเนิดของเรา วันนี้เราเราไม่ใช่ผู้หนึ่งที่ได้บังเกิดใหม่ นะครับ ให้พระองค์เป็นศูนย์กลางนั้นคือก็คือชีวิตที่บังเกิดใหม่ นะครับดังนั้นเองวันนี้เราต้องต้อนรับพระเจ้า นะครับเพราะว่าถ้าไม่มีชีวิตของพระองค์แล้วนะชีวิตในการบังเกิดใหม่แล้วพระวิญญาณก็ไม่สามารถที่จะ เข้ามาสถิตอยู่ในเราได้เพราะอะไรถ้าไม่บังเกิดจากน้ำและพระวิญญาณเนี่ยหรือไม่บัพติศมาไม่ดำเนินชีวิตเข้าสู่บัพติศมาเข้าสู่อาณาจักรพระบุตรที่รักเนี่ยคือคริสตจักรเนี่ย วันนี้ก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในท่ามกลางอาณาจักรของพระองค์ได้ แต่ขอบคุณพระเจ้านะที่พระองค์ทรงเมตตาต่อเราพระกิตติคุณของพระองค์นะก็มีมุมมองถึงเรื่องอาณาจักรนะ ทุกครั้งไปที่เราได้ถ้าฉบับคิมเจมเนี่ยฉบับคิงเจมเนี่ยนะก็จะพูดถึงพระกิตติคุณแห่งอาณาจักร นะครับอาณาจักรก็คือขอบเขตหลายคนก็จะถามว่าอาณาจักรคืออะไรอาณาจักรของพระเจ้า และอาณาจักรของพระเจ้าก็คือชีวิตของพระเจ้านั่นเองที่ ประสงค์นะ ให้แก่เรานะเพิ่มพูน มากยิ่งขึ้นผ่านการที่เราเองมาอาศัยอยู่ในพระองค์นะครับแล้วก็อยู่ท่ามกลางพี่น้อง นะครับท่ามกลางพลไพร่ของพระเจ้าพระคัมภีร์ในสุภาษิตนะก็จึงพูดถึงว่าอยู่ท่ามกลาง ผู้ชอบธรรมนะก็ดีกว่าอยู่ท่ามกลาง คนที่ อาธรรม นะครับเรายืนหยัดเราอยู่ในทางของพระเจ้า อยู่ในทางท่ามกลางพี่น้องทั้งหลายเนี่ยเราจึงมีความสันติสุขที่พระองค์ทรงเมตตา ทีนี้ก็มีการ ดำเนินชีวิต ให้เติบโต ผ่านพระคำของพระเจ้าแล้วก็มีทัศนคติในพระสัญญาใหม่แล้วก็มีพระกิตติคุณ แห่งอาณาจักรเพื่อที่จะเราทั้งหลายจะเพิ่มพูน และชีวิตของเราเพิ่มพูนก็คือเหมือนยอห์นบอกพระเจ้าใหญ่ขึ้นข้าพเจ้าเล็กลดน้อยนี่คือสาเหตุที่เรียกว่าพระกิตติคุณนี่คือพระกิตติคุณแห่งอาณาจักร ซึ่งมัทธิวบทที่สี่ได้เปิดเผยไว้ซึ่งอาณาจักรของพระองค์ก็ ก็ก่อกำเนิดขึ้นมา ผ่านผู้เชื่อนี่แหละที่เติบโต เพราะอาณาจักรก็คือชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ และอาณาจักรก็คือผลลัพธ์และมีผลผลิตออกมาเสมอ นะครับเพราะอะไรฮะตัวของเรานะ ก็จะสามารถที่จะร่วมมือร่วมประสานกับพี่น้องนะครับ สามารถที่จะแบ่งปัน หนุนใจ มีสันติสุขก่อกำเนิดขึ้นท่ามกลาง ชีวิต ของคริสเตียนของเรานะครับแล้วก็พระคัมภีร์ก็บอกให้เรา ว่า มี การประกาศ นะประกาศการที่พระองค์ทรงยกโทษอภัยบาปซึ่งในลูกาบทที่ยี่สิบสี่ข้อสี่สิบเจ็ดใช่ไหมแล้วก็ พระกิตติคุณเนี่ย ก็ได้พูดถึง การประกาศพระกิตติคุณแห่งอาณาจักร ดังนั้นเองเนี่ยหลายครั้งเนี่ยนะครับเราเองก็ พระองค์เนี่ย เราลืมไม่ลงเลยว่าพระองค์ต้องการ สิ่งนี้ผ่านพระกิตติคุณที่พระองค์ทรงให้เราออกไปเป่าประกาศ เราลืมไม่ลงเลยเพราะว่าพระองค์ต้องการที่ ให้เราทั้งหลายเนี่ย นำอาณาจักรของพระองค์ นะ ครอบครอง นะทุกหนแห่ง นะครับและก็คือสันติสุขของพระองค์ก่อกำเนิดขึ้นในคริสตจักรแล้วใช่ไหมเมื่อพระกิตติคุณแห่งสันติสุขเคลื่อนไปลูกแห่งสันติสุขนะ พระคัมภีร์ก็ลูกาก็พูดถึงว่าจงออกไปหาลูกแห่งสันติสุขนะคือคือออกไปประกาศพระกิตติคุณแห่งอาณาจักร นะครับนำความสัมพันธ์ของพระเจ้ามาสู่มนุษย์ นี่คือความยินดีความชื่นบานนะ ที่พระองค์ทรง ต้องการ และวันนี้เราไม่เพียงแค่ให้เขาได้รับการอภัยโทษบาปเท่านั้นแต่ว่าเขาเองยังได้รับชีวิตที่นิรันดร์ ผ่านการที่เราออกไปประกาศมันเป็นผลผลิตในสิ่งที่เราได้ไปประกาศเป็นผลผลิตที่เราได้ ได้จากพระเจ้าที่เราเอง ก็เป็นผู้ที่พระองค์หว่านเมล็ดพันธุ์เข้ามาและเราก็เติบโตเกิดผลมากสุกงอมด้วย มีชีวิตที่ บางคนก็เป็นผู้รับใช้พระเจ้าปฏิบัติพระเจ้าก็มีการขยายคริสตจักรมากมาย นะครับก็เพื่อที่จะ สำแดงสิ่งที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ และพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูเจ้าทรงเล้าเล้าโลมเพิ่มกำลังให้ในยุคสุดท้ายนี่พระองค์เพิ่มกำลังเจ็ดเท่าเลยฮะ เพราะว่าอะไรฮะ จำได้ไหมฮะมารซาตานผีเจ็ดผีใช่ไหม มันเพิ่มกำลังก็เจ็ดเท่าเหมือนกันแต่พระคัมภีร์ในวิวรณ์ว่าพระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณนะครับทั้งเจ็ดพระวิญญาณทั้งเจ็ดไม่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 ได้หมายความว่าชื่อชื่อพระวิญญาณเจ็ดชื่อนะแต่พระวิญญาณองค์เดียวนะนะครับพระวิญญาณของเจ้าองค์เดียวนะพระวิญญาณของพระองค์แต่เพิ่มกำลังเจ็ดเท่า นะครับ ดุจดวงสว่างนะเหมือนเหมือนคันประทีปทองคำ นะแล้ววันนี้พระองค์เพิ่มกำลังเราและที่สุดแล้วขอบพระคุณพระเจ้าพระกิตติคุณแห่งสันติสุขของพระองค์ก็นำคนบาปกลับใจ นะครับด้วยสันติสุขมากมายคนที่เรารู้จักคนที่เราสามารถที่จะ พูดเรื่องราวของพระเจ้าได้สันติสุขของพระองค์ก็จะกลับ สู่ครอบครัวนั้นครัวเรือนนั้นก็ก่อกำเนิดอาณาจักรของพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ ให้เราร่วมใจอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ในเวลานี้ที่พระองค์ทรงเมตตาพระคำของพระองค์ก็ทำให้เราทั้งหลาย ได้ เห็นแล้วก็รู้เกี่ยวกับเรื่องราวที่พระองค์ทรง กระทำบนแผ่นดินโลกนี้เพราะพระองค์ออกไปหว่านเมล็ดพันธุ์ชายคนนั้นที่ไปหว่านก็คือพระเยซูคริสต์เจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงมีพระทัยเมตตาต่อเราทั้งหลาย ชำระอภัยความบาปผิดแก่เราทั้งหลายในเช้าวันนี้ ไม่ว่าความคิดคำพูดการการกระทำทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นมาจากเนื้อหนังขอโลหิตของพระองค์ชำระให้ขาวบริสุทธิ์ใกล้ชิดสนิทกับพระองค์อีกครั้งหนึ่งชีวิตฐานของการครอบครอง จากพระองค์ขอพระพรจากพระผู้เป็นเจ้าจากสวรรค์ของพระองค์ลงมาท่ามกลางพวกเราทั้งหลาย ขอการครอบครองอวยพรพี่น้องคริสตชนวิสุทธิชนทั้งหลาย ให้มีการดำเนินชีวิต แห่งอาณาจักรของพระองค์ก็คือขอบเขตอันบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ให้แก่เราทั้งหลายอยู่ท่ามกลางพี่น้องทั้งหลายเพื่อเราทั้งหลายจะก่อกำเนิดสันติสุขจนผู้คนทั้งหลายได้รับสันติสุขของพระเจ้าและลูกสันติสุขของพระองค์เพิ่มขึ้นมามากมายเพื่อจะก่อกำเนิดอาณาจักรของผู้เป็นเจ้าและขอพระองค์ครอบครองเราทั้งหลายให้เป็นขอบเขตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์และสถานที่ที่เราทั้งหลายอยู่ก็กลายเป็นขอบเขตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าสีฐานขอพระพรของพระองค์ร่วมกันในเวลาเช้านี้ฝากทุกสิ่งทุกอย่างภาระใจทุกอย่างไว้ในหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าสูงสุดในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ทรงฤทธา ทรงเคลื่อนไหว ในอดีตอย่างไร ยังเป็นดังเดิมเปลี่ยนแม่น้ำ เคลื่อนภูเขา พระองค์จอมโยธาพระเจ้าของข้าทรงฤทธา ทรงเคลื่อนไหว ในอดีตอย่างไร ยังเป็นดังเดิมเปลี่ยนแม่น้ำ เคลื่อนภูเขา พระองค์จอมโยธาพระเจ้าของข้าร้องว่าพระองค์ทรงฤทธา ทรงเคลื่อนไหว ในอดีตอย่างไร ยังเป็นดังเดิมเปลี่ยนแม่น้ำเคลื่อนภูเขา พระองค์จอมโยธา เจ้าของข้า